สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้จะเจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำในส่วนของคลิป random นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ กับหัวข้อ random ในวันนี้ใบเตยมาในหัวข้อไพ่อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ วันนี้เราก็จะอ่านไปเรื่อยๆ ให้ไพ่นำทางนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาเจอกันครั้งแรกในคลิปนี้นะคะ ก็คิดค่าครูนะคะ เป็นการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจกันด้วย แล้วก็ใครสนใจดูดวง สนใจตะกรุด สนใจกำยาน สนใจน้องแหวน สามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งในเพจ ทั้งใน ไลน์ แอดสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ใบเตยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของตะกรุดนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแต่ละรุ่นนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปอย่างรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นจี้นะคะ จี้สีผึ้งรูปหัวใจแบบนี้นะคะ พร้อมกับ หินโทนสีเขียวพาสเทล แล้วก็จะเป็น green tiger eye แล้วก็จะมีหยกนะคะ ใครสนใจโทนเขียวเหนียวซับเหนียวใจนะคะ แคปรูปสอบถามรายละเอียดได้ราคาน่ารักนะคะ สองเก้าเก้า ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะมีนะคะ โทนสีชมพูนะคะ ใจฟูฟูนะคะ เงินเข้าทุกบัญชี โทนนี้นะคะ ชมพูม่วงนะคะ ก็จะเป็นอเมทิสบวกกับจี้ สีผึ้งรูปหัวใจนะคะ สีชมพูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งจองหรือสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ หินโทนชมพู โทนน้ำตาลดำเขียวนะคะ ก็คือรวมพลังงานหินดีๆเอาไว้แล้ว รุ่นนี้อยู่ที่ สี่เก้าเก้า ส่งฟรีนะคะ สวยมากเลย เส้นนี้มีเส้นเดียวนะคะ สำหรับคนที่จะเป็นเจ้าของจับจองเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็เป็นพระแม่ลักษมีนะคะ หินลาบราดอไรท์นะคะ หินนี้เป็นหินพ่อมดนะคะ เสริมในเรื่องของสมาธิค่ะ แล้วก็พระแม่ลักษมีก็จะเสริมในเรื่องของความรักนะคะโภคทรัพย์การเงินการทองนะ สนใจสอบถามได้เลยค่ะ แล้วก็ชมพูนะคะ แบบนี้ สวยมาก โทนชมพูนะคะ เป็นพระแม่ปางยืนนะ เส้นนี้ห้าเก้าเก้านะคะ แล้วก็ปู่พญานาคหินพาสเทลสีเขียวชมพูเหลืองนะคะ อันนี้อยู่ที่สองเก้าเก้าเนาะ ใครที่เป็นสายปู่พญานาคนะคะ ควรมีไปครอบครองนะจ๊ะ ประมาณนี้อ้ออีกหนึ่งเส้น โชว์นิดนึง อันนี้เป็นจี้สาริกานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวาทศิลป์ เกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์นะ ความรักได้หมดเลยนะคะ การค้าการขายได้เลยนะคะ เส้นนี้สองเก้าเก้านะ น่ารักไม่ไหว ราคาก็น่ารักด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ เราก็จะให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณเลยนะคะ ใช้ไพ่ พระแม่กวนอิมพยากรณ์นะ ไพ่เจ้าแม่กวนอิมพยากรณ์ แล้วก็จะเป็นไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ Destiny Deck นะคะ The Art of Tarot โอเคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพรหมลิขิตและโชคชะตา เกี่ยวกับเรื่องของอะไรไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ ว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องของคุณว่าจะใด เช็คกันนิดนึง โอ้ยไพ่บินแล้ว ไพ่จะบินทุกรอบไม่ได้ ใบแรกขึ้นมาเป็นการเสียโอกาส อืม ทำไมรือ ทำไมถึงขึ้นมาแบบนี้ ความลุ่มหลงมัวเมานะคะ ความยากลำบาก โอเค energy ของบางท่านเนี่ย น่าจะอยู่ในจุดที่มันพูดยากน้ำท่วมปากพูดมากไม่ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ โอ้โห บางอย่างเรารู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมชีวิตมันติดมันขัดมันยากลำบาก มันมีอุปสรรคเข้ามาเยอะจัง เราจะทำยังไงให้ความราบรื่นลงตัวมันเกิดขึ้น การงานก็มีอุปสรรค ความสัมพันธ์ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ การทำงานก็รู้สึกติดติดขัดขัด การเงินยังไม่คล่องมือ การเงินยังไม่คล่องตัวเลยนะคะ ใครที่กำลังรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ รู้สึกเหนื่อยหนักท้อใจนะคะรู้สึกไม่ค่อยดีอยู่นะคะ ใบเตยมองว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ตอนนี้มันเหมือนสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนบางอย่างมันเกินกำลัง ทำ ทำหนักเกินกว่ากำลังที่เราจะแบกรับไหวอะนะ จะบอกว่าเกินความสามารถก็ได้บางอย่างนะคะ หรือเอ่อเรื่องเล็กๆที่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬาร หรือแม้แต่ความหนักหนาสาหัสในเรื่องของการที่เราคิดว่ามันน่าจะผ่านไปได้ แต่มันก็ไม่ยังไม่ผ่านไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆมันต้องอาศัยความอดทนเนาะ แล้วก็การฝึกฝน แล้วก็ใช้เวลาในชีวิตนะคะ พอ เอ่อ พอประมาณอยู่นะคะ ต้องบอกว่ามัน มันเหนื่อยอยู่นะ หลายๆท่านเนี่ยเป็น energy ของคนที่ เอ่ออยู่ในช่วงที่สับสนวุ่นวายนะคะ มีทั้งดีทั้งร้ายปะปนกันไปนะคะ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ บางอย่างเนี่ยมันเหมือนเราต้องมองตามหลักความเป็นจริง ตามหลักความถูกต้องนะคะ เอ่อเอาแบบไม่เข้าข้าง ไม่เข้าข้างใครมองตามความเป็นจริง มองตามสิ่งที่ ควรจะเป็นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ใบเตยมีความรู้สึกว่าสภาวะบางอย่างเนี่ยมันเหมือนเราอยากจะขับเคลื่อนให้ชีวิตมันมันไปต่อได้ดีกว่านี้แต่มันอยู่ในจุดที่มันเหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่างอะ่ะเออบางทีเหมือนจะดีแต่มันก็เหมือนมันก็ไม่ดีบางทีเหมือนมีโอกาสเข้ามาเราก็พลาดโอกาสดีๆไปเสียโอกาสดีๆไปแม้แต่การสื่อสารบางอย่างเราพูดอีกอย่างเขาตีความไปอีกอย่างก็มีนะคะเนาะมันก็มีแบบความไม่สมดุลเกิดขึ้นทั้งเรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องงานหรือแม้แต่ความสัมพันธ์เนาะ มันเป็นลักษณะของการที่ มันยังปรับความเข้าใจกันไม่ได้ก็มีในในบางคู่นะคะมันก็เลยเป็น energy ของคนที่เหมือนอยู่ในพลังงานที่มัน toxic อยู่ในพลังงานที่ มันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะถ้าเพื่อนๆเป็นอยู่เดี๋ยวเรามาดูต่อนะว่าไอ้ความ toxic หรือความไม่สบายใจของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมก็ต้องตอบว่าดีขึ้นนะเพราะว่าไพ่ขยายขึ้นมาเป็นไพ่จิตใจดีมีความรับผิดชอบนั่นมันหมายถึงตัวเราเองเนี่ยนะคะก้าวข้ามเหตุการณ์ที่ยากลำบากไปได้เนาะแล้วความรู้สึกก็คือจิตใต้สำนึกของเราอ่ะที่มันใฝ่ดีหรือรักดีเนี่ยมันจะนำพาความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในชีวิตเรานะคะความฉลาดหรือความรู้นะคะหรือความสามารถที่คุณพยายามฝึกฝน มันจะทำให้ความเจริญก้าวหน้าเนี่ยเข้ามาทักทายคุณแล้วก็การเงินจะคล่องตัวขึ้นนะคะคือยิ่งเราตั้งเป้าไว้สูงเท่าไหร่นะคะเราก็ยิ่งจะต้องมีวินัยในในในการใช้ชีวิตมากเท่านั้นความรักก็เหมือนกันถ้าอยากได้ความรักที่ดีก็จงมีความอ่อนโยนในหัวใจนะอันนี้คือตามนี้เลยนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ความยึดมั่นนะคะมันเป็นเรื่องของหนึ่งแหละอย่ามีอัตตาอย่ามีอีโก้ทิฐิโต้เถียงเพื่อจะเอาชนะหรือการที่ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะหรือ เรื่องเล็กๆน้อยๆบางอย่างจบได้จบปล่อยได้ปล่อยนะคะอย่าไปยึดติดอย่าไปกอดความรู้สึกไม่ดีเอาไว้เพราะคุณคู่ควรกับความรู้สึกดีๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เนี่ยได้รอคุณอยู่แล้วนะคะหมายเลขยี่สิบสองเนี่ยนะคะเป็นไพ่ของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นไพ่ของคนที่ พร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่าไปโอบกอดความรู้สึก toxic อย่าไปโอบกอดความรู้สึกที่มันเป็นพิษต่อใจเราอะอะไรก็ดีที่เรารู้สึกว่า เราไม่สบายใจนะคะเราอย่าไปโอบกอดมันไว้เริ่มต้นวันใหม่ของเราที่สดใสนะคะแล้วก็ ต้อนรับนะคะ เปิดประตูต้อนรับสิ่งดีๆนะ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ตัวเพื่อนๆเองเนี่ย กำลังจะมีความสำเร็จ กำลังจะได้งานใหญ่ กำลังจะได้ตำแหน่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่ตรงจงเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็อย่าลังเล อย่าสงสัยนะคะ การเงินโชคก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามานะ ก็มันขึ้นอยู่กับความ เขาเรียกอะไรบางอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดหรือปริมาณ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณภาพนะคะ ในเรื่องของความรักใบเตยมองว่าถ้าเราเห็นคุณค่าของคนที่เรารัก เห็นคุณค่าของตัวเองอะความรักมันเติบโตมันพัฒนาได้ มันปรับความเข้าใจกันได้ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เข้าใจผิดกัน หรือความรู้สึกอะไรต่างๆนานาที่มันรู้สึกไม่ดีอ่ะ มันเคลียร์ได้นะคะ มันคุยกันได้ ไม่ใช่ว่ามันปรับไม่ได้นะ มันปรับได้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกนะคะ จากอีกหนึ่งสำรับที่เป็นไพ่ สำรับนี้นะคะ Destiny Deck The Art Tarot of Tarot อ่า โอเค สวย สวยมาก ควรค่าแก่การครอบครองและเป็นเจ้าของนะคะ อืม โอเค ไปดูกัน ว่าเรา เรา เรา เราจะ เอ่อ จะเป็นยังไง ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรของ เอ่อ เกี่ยวกับคุณนะคะ จริงๆ น่าจะไม่ใช่ชุดที่มันเป็นไพ่สำรับแท้หรอก เพราะว่า เหมือนได้มาแบบไม่ตั้งใจ แต่ว่า ข้างในก็สวยนะคะ บางสำรับเนี่ยพันหกพันเจ็ดนะ พันอัพขึ้นนะคะ อันนี้ก็เอามาลองใช้ก่อนนะคะ ถ้าแบบว่ามันโอเคเราอ่านเข้าใจง่าย แตกฉาน เห็นแล้วรู้สึกว่าเออ น่าจะต้องแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ อันนั้นก็ต้องไปจัดนะคะ <laughs> นะแม่หมอเป็นคนที่ชอบมากเลยนะคะ สะสมไพ่ โอเคเราไปดูกันนิดนึง ไอ้ยะ สี่เหรียญนะคะ เห็นไหมคะว่าไพ่มันสวยนะ มันก็จะมีรายละเอียดมีอะไรที่แบบว่ามันมันสวยอะนะ อาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งแหละ การวางแผนเรื่องการเงินนะคะ การเก็บเงินนะนะ มันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ เกี่ยวกับเรื่องของโอเคแหละสภาวะบางอย่างเราอาจจะมองว่ามันกดดันเนาะ เพราะว่าไพ่ Queen of Swords ขึ้นมานะคะ ก็เป็นเรื่องของความกดดันในเรื่องของการเงิน คือบางทีอ่ะเราเราอย่างที่บอกว่ายิ่งเป้าหมายคุณสูง ในเรื่องของการเงินในเรื่องของชีวิตเนี่ย ยิ่งเป้าหมายสูงคุณก็ต้องมีวินัยมากขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีความอดทนมากๆ ถ้าอยากเก็บเงินก้อนได้คุณก็ต้องมีวินัยทางการเงินนะคะ แบบจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเกินตัวไม่ได้นะ อันนี้ใบเตยก็ชอบเป็นนะ ของบางอย่างไม่ได้ใช้ซื้อนะคะ ซื้อแบบที่ ช่วงที่เราไม่มีสติในการใช้เงินเราจะโอนได้แบบโอนเร็วมาก โอนแบบไม่คิดอะไร ซื้อแบบไม่ได้อยากกินก็ซื้ออะไรเงี้ย มันจะอยู่ในจุดที่แบบว่า นะมันไม่มีสตินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนยิ่งคุณมีเป้าหมายในชีวิตสูงมากเท่าไหร่คุณก็ต้องมีวินัยในชีวิตมากเท่านั้นในเรื่องของการเงินก็เช่นกันช่วงนี้คุณอาจจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการเงินมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อืมว้าวเห็นไหมสิบเหรียญมาแล้ว ถ้าเรามีวินัยได้ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยนะคะเพราะว่า ยิ่งเรามีวินัยยิ่งเราวางแผนชีวิตให้ดีมีเป้าหมายคุณก็ยิ่งเก็บเงินได้เร็วขึ้นบ้านที่ดินทรัพย์สินมรดกต่างๆหรือของชิ้นใหญ่ๆที่คุณอยากได้คุณได้มันแน่นอนนะคุณได้มันแน่นอนคุณควรค่าแก่การเป็นเจ้าของและควรค่าแก่การครอบครองนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ดีที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะคะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงมากๆนะคะสูงมากๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยมองว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้เนี่ยนะคะอะไรก็ดีที่มันเป็นเป้าหมายของคุณที่คุณตรากตรำที่คุณอดทนที่คุณพยายามอ่ะคุณไปถึงเป้าหมายแน่นอนนะ อืมเนี่ยหนึ่ง ไม่ใช่สิคิงดาบเนี่ย ควีนดาบกับคิงดาบขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหมือน ต้องตั้งใจต้องมุ่งมั่นต้องมีพลังงานดีๆอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะโอเคแหละมันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จในวันนี้ตอนนี้นะคะแต่อนาคตอันใกล้นี้หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนสิบเดือนหรือหนึ่งปีคุณสามารถประสบความสำเร็จได้อันนี้คือออกแนวอ่านไปเรื่อยๆจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆสามารถฟังคลิปอื่นได้เลยหรือถ้ามันตรงก็ฟังต่อไปได้เรื่อยๆนะคะคุณอาจจะได้คำไกด์ไลน์ดีๆนะคะจากใบเตยเนาะโอเค ห้าเหรียญบางคนพลาดเรื่องการเงินมาก่อนเห็นไหมมันมาทั้งสิบเหรียญมาทั้งสี่เหรียญมาทั้งห้าเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะคะใจดีได้ไหมได้แต่ว่าจะช่วยเหลือใครเนี่ยดูดีๆนิดนึงหรือแม้แต่ในเรื่องของการเอาไปลงทุนอะไรอะศึกษาให้ดีแพลตฟอร์มที่มันดูน่าสนใจเออโอเคมันน่าสนใจจริงแต่ว่ามันน่าเชื่อถือหรือเปล่าคุณจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะจ๊ะอย่าเชื่อใครง่ายๆนะจ๊ะขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon เห็นไหมคะ The Moon ก็คือความไม่น่าไว้ใจนะคะความไม่น่าไว้ใจบางอย่างหรือบางอย่างเนี่ยเราจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มหรือแม้แต่การโยกการย้ายงานการไปสมัครงานมันเหมือนมันจะดูดีมันเหมือนมันโอเคมันเหมือนมัน work มันเหมือนมันจะรุ่งแต่นะคะมันเหมือนหนีเสือปะจระเข้นะคะบางอย่างมันอยู่ใต้พรมมันถูกซุกเอาไว้อยู่มันอาจจะยังไม่ถูกเปิดออกมาเพราะฉะนั้นหาข้อมูลเพิ่มเติมและอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครทั้งนั้นในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อ่าโอเคไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะโอเคเลย ถ้า The Sun ออกมากับ The Moon ไม่ห่วงนะคะ เอ่อ เรื่องที่มันถูกซุกถูกซ่อนเอาไว้จะถูกเปิดออกมา จะถูกเปิดออกมา จะถูกง้างออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จความสบายใจความลงตัวเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าบางอย่างมันเป็นภาพเสมือนจริง บางอย่างมันก็เป็นเป็นเหมือนภาพในจินตภาพเป็นเหมือนฝันอะเนี่ย dream นะคะ เป็นเรื่องของความฝัน เป็นเรื่องของการใช้พลังจิต เป็นเรื่องของการใช้จินตนาการต่างๆเนี่ยนะ อ่า เราอยากจะสานมันให้เป็นเรื่องจริง เราอยากจะทำให้ทุกอย่างมันบังเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย คุณทำได้ แต่คุณจะต้องอาศัยความพยายามความอดทนพอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะ ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรก็คือหนึ่งแหละ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณมีเป้าหมายคุณก็ต้องมีวินัยนะคะ เรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่าเรายังควบคุมไม่ได้นะคะ อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราก็ปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติก่อน แก้ไปทีละจุด อย่าเพิ่งแก้แบบปมที่มันแบบเป็นปมใหญ่ๆอะคือแก้ปมเล็กๆไปก่อน แก้ไปทีละเปาะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นในเรื่องของการเงินเดี๋ยวจะเข้าที่เข้าทาง ส่วนในเรื่องของการที่คุณจะไปลงทุนไปทำธุรกิจไปหางานใหม่หรือไปทำอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ยใจเย็นๆไม่ต้องรีบ แล้วก็อัตราตัวตนอีโก้บางอย่าง ถ้าทะเลาะกันอยู่เนี่ยต้องลดลงให้ได้นะคะ คืออย่าไปเอาชนะกันช่วงนี้นะคะ อย่าไปเอาชนะกันค่อยๆคุยกันปรับจูนเข้าหากันไปเรื่อยๆ คือคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจทั้งหมดหรอกนะคะ บางอย่างแม้แต่ตัวเราเองเนาะบางเรื่องยังไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปคาดหวังให้คนอื่นคิดเหมือนเรามันก็ยาก หรือสภาวะของจิตสภาวะของสิ่งที่มันไม่เสมอกันมันก็ยากที่จะปรับที่จะจูนเข้าหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ เราเปลี่ยนความคิดของใครไม่ได้ เราไปเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานใครไม่ได้ เราเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนที่ตัวเราเองนะคะ ความคิดชุดความคิดของเรา เอ่อ เรามองโลกยังไงมันจะดู มีความสุขขึ้น เราทำอะไรเรามีความสุขขึ้น เราไม่ไปเครียด เราไม่ไปกดดัน เพราะเออเห็นว่าเออเขาทำแบบนี้มันไม่ดี มันไม่ถูก มันไม่ได้ดั่งใจ คือเราไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนได้คือเปลี่ยนตัวเราเอง เพราะฉะนั้นทิศทางก็ขอให้คุณโชคดี อะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆเนี่ย ขอให้มันบังเกิด เพราะว่าไพ่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อะมันมาแล้วนะคะ จากไพ่เจ้าแม่กวนอิมพยากรณ์ แล้วก็ไพ่ Success ขึ้นมาเป็น The Sun ก็ถือว่าทุกอย่างตอบโจทย์ สิ่งที่เป็นเป้าหมาย สิ่งที่คุณอยากสะสาง สิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันลงตัวเนี่ยมันลงตัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้คุณมีพลังงานดีๆ รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์ สิบเก้า สิบเก้า ขอบคุณ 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 ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับฉันแล้ว ตอนนี้เวลานี้ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ